วันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายอาชวิน ปุจฉากาญจน์ แรงงานจังหวัดนราธิวาส นำทีมหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่บัณฑิตแรงงาน และอาสาสมัครแรงงาน จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงานร่วมใจอาสาพัฒนาบ้านเกิด จังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานเปิดโครงการ เพื่อส่งเสริมให้บัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงานมีการพัฒนาศักยภาพ มีความรู้ความสามารถในการให้บริการด้านแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ ตลอดจนส่งเสริมให้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน รวมถึงการขับเคลื่อนภารกิจและสร้างเครือข่ายด้านแรงงานไปสู่ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สำหรับกิจกรรมภายในงานสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมมือกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ภายใต้โครงการ เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ล้านซีซี ถวายสดุดีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมบริจาคจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย แต่มีผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสามารถบริจาคโลหิตได้มีเพียงจำนวน แปดสิบห้า ราย และมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร รวมทั้งได้จัดนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของกระทรวงแรงงาน เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและสิทธิประโยชน์มากมายตามภารกิจของกระทรวงแรงงานอีกด้วย ทั้งนี้นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้นำทีมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่บัณฑิตแรงงาน อาสาสมัครแรงงาน และประชาชน ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยการปลูกต้นไม้ได้แก่ ต้นรวงผึ้งและต้นบานบุรี ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาส เพื่อให้ดอกไม้ได้บานเหลืองสะพรั่งในเดือนมหามงคลนี้ และทำความสะอาด ทาสีรั้ว บริเวณอาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส รวมทั้งมอบยานพาหนะและขนส่งให้แก่โรงเรียนราษฎร์ประชานุเคราะห์ สามสิบเก้า จังหวัดนราธิวาส ประกอบด้วย รถตู้ รถยนต์บรรทุก รถจักรยานยนต์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เยี่ยมชมแปลงผักสวนครัวภายใต้โครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเกิดจากการรวมพลังของเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส เพื่อการบริโภค ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าราคาถูก โดยมีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้า พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมนำสินค้ามาจำหน่าย เช่น พืชผักปลอดสารพิษ ผ้าบาติก ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป กระเป๋ากระจูด และอีกมากมาย โดยได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก